มาอ่านแบบนี้แล้วมันเนาะ คืออย่างนี้เขาบอกว่า หลังพายุฝนจะเห็นท้องฟ้าที่แจ่มใส จึงมีคำกล่าวที่ว่าฟ้าหลังฝน หลังมรสุมมักเจอการเปลี่ยนแปลง ผู้ฉลาดไม่คร่ำครวญกับเรื่องในอดีต จริงนะคะ บางคนก็จะเสียใจกับเรื่องในอดีต เพราะมันไม่มีประโยชน์เลยนะคะ แต่ควรมองรับกับความเปลี่ยนแปลง คือยอมรับมันไปเลยว่ามันเป็นเรื่องจริงมันเกิดขึ้นแล้ว แล้วไม่ทุกข์หนักจนหนักอกหนักใจ กลายเป็นคนประสบภัยวิบัติทางความคิด จริงนะคะ ทุกคนเป็น อันนี้เป็นเลยนะคะ มาอ่านนี่ก็จะคลายได้ จะพยายามนะคะ เพราะติดอยู่กับอดีตที่ยังไม่เปลี่ยนแปลง จงยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงอย่างฉลาด จะยอมรับนะคะ จะยอมรับ คืออย่างนี้ ตอนนี้มีเรื่องเสียใจคือการจากไปของญาติน่ะ ของพี่ชายอะ ก็ยอมรับไม่ได้อะ คิดอยู่อย่างนั้นน่ะ มาอ่านนี่ก็จะพยายามนะคะ ว่า มันเป็นไปแล้วอะ จงยอมรับการเปลี่ยนแปลงอย่างฉลาด มันเป็นไปแล้ว มันเป็นไปแล้ว จะคิดแบบนี้ให้ได้นะคะ การเปลี่ยนแปลง ทุกคนก็คิดแบบนี้นะคะ ว่าอะไรที่มันเป็นไปแล้วเราต้องคิด สิ่งที่ต้องทำนะคะ สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม สิ่งที่ต้องจดจำคือบุญคุณนะคะ สิ่งที่ต้องเพิ่มพูนคือสติปัญญา สิ่งที่ต้องแสวงหาคือความรู้ สิ่งที่ต้องเชิดชูคือพระรัตนตรัย เพราะเมื่อคิดแล้วต้องรู้จักทำ ถึงแม้ว่า ต้องคิด แล้วคิดอีก ก็ต้องคิด กันต่อไป ใช่ไหมคะ สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม สิ่งที่ต้องจดจำคือ บุญคุณ จริงนะคะ บุญคุณต้องทดแทน แต่แค้นก็ไม่ต้องชำระก็ได้นะคะ อย่าพยายามมีเรื่องแค้นในใจนะคะ ก็เหมือนอย่างที่เล่าอะ เรื่องผูกอะ ถ้าเราผูกเชือกเนี่ย แม้เราคลายเชือกแล้ว ปลายเชือกมันยังมีรอย เหมือนเราน่ะ เราผูกพยาบาทน่ะ ก็เหมือนกับการผูกเชือกอะ เราผูกพยาบาทเนี่ย เมื่อ เมื่อเราให้อภัยแล้วเนี่ย เราก็ยังไม่ไว้ใจเคยไหมคะที่ เราโกรธกับใครแล้วนะเรามาดีกันแล้วนะ ให้อภัยแล้วแต่เรายังไม่ไว้ใจมันแวบๆอยู่อย่างนั้นน่ะเพราะฉะนั้นก็บอกว่าอย่าผูกพยาบาทกับใครเลยดีกว่า อย่าพยายามผูกพยาบาทเพราะฉะนั้นพอถึงเวลาถึงเราจะไว้ถึงเราจะให้อภัยเราก็ยังแวบๆอยู่อะ จริงไหมคะ <chuckles> เนาะ ทุกอย่างมันเกี่ยวพันกันหมดอะนะดินน้ำลมไฟ พุทธอุดมการณ์ ศึกษาธรรมให้เข้าใจไขปัญหา จริงๆแล้วเนี่ย เมื่อเราทุกข์หนักเนี่ยผ่านความทุกข์มาหนักๆเนี่ย พอเรามาอ่านหนังสือธรรมเนี่ยมันจะคลายมันจะช่วยเราได้บ้าง ใหม่ๆมันก็ยังเรายังไม่คิดอะถ้าอ่านไปเยอะๆเยอะๆเนี่ย เราก็จะเริ่มคลายเราจะเริ่มรู้ในวัฏสงสารในเรื่องความเป็นจริงว่า อะไรนี่มันเกิดมันก็ต้องเกิดนะ สวัสดีค่ะคุณโบม อ่านธรรมะให้ฟังวันนี้ <laughs> สวัสดีนะคะยังไม่นอนนะคะ ฟังธรรมะกันนะคะอาทานน้ำค่ะ อันนี้พุทธอุดมการณ์นะคะ ศึกษาธรรมให้เข้าใจไขปัญหา ปฏิบัติมาสืบต่อก่อปัญญา เผยแผ่ธรรมนำสุขสู่ประชา รู้เจรจาโต้ตอบธรรมหมั่นทำดี สี่ประการกล่าวขานอุดมการณ์พุทธ ให้มนุษย์รู้ธรรมนำวิถีให้แจ่มแจ้ง แทงตลอดปลอดราคี สร้างบารมีสุขในธรรม ไม่ช้ำใจธรรมะดีที่สุดนะคะ เอา